สวัสดีค่ะ คลิปนี้นะคะ เป็นคลิปที่มีน้องนะคะ สอบถามเข้ามานะคะว่า เอ่อ ถ้าเกิดว่าหย่าแล้วเนี่ยจะเปลี่ยนสถานภาพสมรสที่เมืองไทยเนี่ยมีขั้นตอนเป็นอย่างไรนะคะ ว่าแล้วก็จะแจ้งหรือว่าไม่แจ้งเนี่ยมันแตกต่างกันอย่างไรนะคะ เพราะว่าป้าแมวอ่ะทำแต่ เอ่อ ถ้าเราสมรสแล้วไปแจ้งเปลี่ยนสถานภาพสมรสที่เมืองไทยนะคะ ก็เลยว่า ทำเรื่องหย่าด้วยสิ เขาหาข้อมูลอยู่ไม่มีใครเล่าให้ฟังเลยนะคะ ป้าแมวก็เลยนำมา บอกต่อกันนะคะ ไปติดตามกันเลยค่ะ อ่า ก็คือว่าเมื่อเราแต่งงานนะคะที่สวิตเซอร์แลนด์ แล้วเราก็ทำเรื่องแจ้งเปลี่ยนสถานภาพสมรสจากโสดเป็นสมรสนะคะที่เมืองไทยแล้วนะคะ ตั้งแต่เมื่อไหร่ก็ ตอนที่เราแต่งงานนั่นเองนะคะ ก็ไปจัดการแจ้งเปลี่ยนแล้วเรียบร้อย เมื่อเปลี่ยนแล้วเรียบร้อยเนี่ยในทะเบียนบ้านของเราเนี่ย สถานภาพสมรสของเราจากโสดก็เป็นสมรสนะคะ หลังจากนั้นเราก็มาทำบัตรประชาชนหนังสือเดินทาง ก็จะมีนามสกุลใหม่นะคะ ตามสามีของเรานะคะ ถ้าเราเปลี่ยนนามสกุลตามเขานะคะ อันนี้ก็คือขั้นตอนหลังแต่งงานที่เราได้ทำไปแล้วนะคะ ทีนี้เมื่อถึงเวลา ที่เราหย่า ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยบางคนอ่ะไม่มีใครที่อยากจะแต่งแล้วหย่าหรอกนะคะ แต่ว่าบางทีเนี่ยเหตุการณ์แบบนี้เนี่ยมันก็เกิดขึ้นได้เนาะชีวิตของคนสองคน เพราะฉะนั้นเนี่ยเมื่อ อยู่ด้วยกันไม่ได้เราก็ทำเรื่องหย่า พอหย่าที่สวิสเสร็จแล้วเนี่ย เราก็ มันก็มีทางเลือกอยู่สองทางนะคะว่า เราจะไม่แจ้งเปลี่ยนสถานภาพสมรสที่เมืองไทย แต่ที่สวิสเนี่ยเราหย่าแล้วเรียบร้อย บางคนก็คือเอ่อคงนามสกุลของสามีไว้นะคะ ก็จริงๆที่สวิสเนี่ยทำได้ในเรื่องของนามสกุลเราสามารถที่จะขอใช้นามสกุลสามีเก่าได้ไม่มีปัญหา แต่ที่เมืองไทยเนี่ย ถ้าเกิดว่าเราบอกเอ้ยเราจะเปลี่ยนสถานภาพสมรสที่เมืองไทย ด้วย เพราะฉะนั้นเนี่ยก็คือการวิธีการก็คือเหมือนกันกับตอนที่เราไปแจ้งเปลี่ยนสถานภาพสมรสนะคะ ก็เราก็ทำตามขั้นตอนนั้นนะคะ อันนี้นะคะ ก็ สมมุติถ้าไม่แจ้ง ถ้าไม่แจ้งเปลี่ยนสถานภาพสมรส โอเค ทุกอย่างมันก็คงไว้เหมือนเดิมใช่ไหมคะ ก็ ไม่ได้ทำอะไรก็อยู่เฉยๆ ก็ปล่อยไป มีถามว่าถูกไหมก็อาจก็อาจจะไม่ถูกทั้งหมดแต่ว่ามันก็ไม่ได้ผิด ถ้าเรายังไม่ได้ทำอะไรนะคะมันจะมีเรื่องยุ่งยากมาตอนภายหลังนั่นเองที่เราจะต้องไปแจ้งเปลี่ยนในภายหลังนะคะถ้าเกิดว่าเราพบคนรักใหม่แล้วจะจดทะเบียนสมรสใหม่ สามีใหม่ก็คงไม่ยอมให้เราใช้นามสกุลสามีเก่ามั้งอันนี้ก็แล้วแต่นะว่าเขาอาจจะยอมก็ได้ หรืออีกกรณีหนึ่งก็คือว่าถ้าเกิดว่าเราจะซื้อที่ดินหรือว่าทำธุรกรรม ต่างๆเนี่ย มันก็จะมีชื่อของที่เมืองไทยนะก็จะมีชื่อของสามีเก่าเรา เป็นเป็นสามีอยู่นั่นเองนะคะ มันก็จะมีความยากขึ้นมานิดนึงนั่นเองนะคะ อ่าที่เราบอกว่าแจ้งเปลี่ยนสถานภาพสมรส จาก สมรสเป็นหย่าคราวนี้นะคะก็เพื่อราชการไทยเขาก็จะได้รับรู้นะคะแล้วก็มันก็เป็นความจริงนะคะแล้วก็เป็นสิ่งที่ถูกต้อง สำหรับคนคนหนึ่งเนาะเมื่อทำอะไรเราก็ไปแจ้งเขาให้ทุกอย่างให้ให้มันเรียบร้อยหย่าแล้วก็คือหย่า นะคะไม่ได้ค้างไว้ว่าเรายังแต่งงานอยู่กับคนนี้นะซึ่งจริงแล้วเรา เออหย่ากันไปเรียบร้อยแล้วนะคะ คราวนี้ปัญหาอย่างหนึ่งก็คือว่าถ้าเราจะซื้อที่ดินหลังหย่าแล้วเนี่ย เราก็จะต้อง เอ่อไปติดตามอดีตสามีนะคะซึ่งมีชื่อ อยู่ในทะเบียนทะเบียนบ้านว่าเขาเนี่ยเป็นสามีเราอยู่ถูกไหมคะเพราะฉะนั้นเราก็ต้องไปตามเขามาเซ็น ถ้าเราจะซื้อ ส่วนอีกอันนึงก็คือ ในอนาคตถ้าเราจะแต่งงานใหม่เราก็ต้องทำแจ้ง หย่าก่อนใช่ไหมคะก็คือต้องมาทำเรื่องอยู่ดีนะคะหย่าแล้วเราถึงจะไป แจ้งเปลี่ยนสถานภาพสมรสอีกรอบหนึ่งกับสามีคนใหม่นามสกุลใหม่ นะคะ สำหรับการแจ้งเปลี่ยนสถานภาพสมรสในประเทศไทยนะคะสำหรับคนที่จะทำเรื่องให้เรียบร้อยถูกต้องนะคะ เราก็ ดำเนินการที่สวิตเซอร์แลนด์นะคะอันนี้คือขั้นตอนเหมือนกันเลยกับตอนที่เราแจ้งเปลี่ยนสถานภาพสมรสตอนที่เราแต่งนะคะ สิ่งแรกที่ป้าแมวแนะนำก็คือว่าหาคนแปลซึ่งรายชื่อนักแปลเนี่ยจะส่งลิงก์ไว้ให้ข้างล่างนะคะซึ่งหรือว่าหาได้ที่สถานทูตสวิสก็ได้นะคะที่เมืองเบิร์นที่กรุงเบิร์นนะคะ ที่บอกว่าหาคนแปลก่อนเพราะว่าคนแปลเนี่ยเขาจะแนะนำเราได้ว่าเราจะต้องทำอะไรต่อไปแล้วก็เตรียมเอกสารอะไรบ้างนะคะ มันก็จะง่ายกับเรานะคะ อันที่สองก็คือเราก็จะต้องนำเอกสารต้นฉบับจากอำเภอที่เราจดทะเบียนหย่านั่นแหละค่ะ ซึ่งอันนี้เนี่ยจะมีอายุหกเดือนนะ เพราะฉะนั้นบางคนถ้าเกิดว่าหย่านานแล้วเป็นปีแล้วสองปีสามปีแล้วเนี่ยใบนั้นเนี่ยใช้ไม่ได้เราต้องไปขอใหม่ ที่อำเภอที่เราทำจดทะเบียนหย่า เพื่อที่จะเอาเอกสารต้นฉบับอันนั้นเนี่ย ไปที่ว่าการรัฐนะคะภาษาเยอรมันเขาเรียกว่า Staatskanzlei ซึ่งเอกสารเนี่ยมาจากอำเภอไหนเนี่ยก็ไปที่รัฐนั้นนะคะ เพื่อให้เขารับรองลายมือชื่อของคนออกเอกสารจากอำเภอนั่นเองนะคะ แล้วเราก็นำเอกสารต้นฉบับเนี่ยไปให้คนแปลแปลเป็นภาษาไทย พอเสร็จแล้วเนี่ยเราก็ส่งเอกสารที่แปลแล้วเนี่ยไปให้สถานเอกอัครราชทูตณกรุงเบิร์นเนี่ยลงตรารับรองอีกครั้งหนึ่ง ส่วนใหญ่ผู้แปลเขาก็จะดำเนินขั้นตอนนี้ให้ด้วยนะคะ ก็แต่ก็แล้วแต่นะนักแปลบางคนก็ก็ทำให้บางคนก็ให้เราทำเองนะคะ แต่ก็ไม่ได้ยุ่งยากอะไร เมื่อเราได้เอกสารเรียบร้อยนะคะ จากสถานทูตแล้วเรียบร้อยเนี่ยเราก็เมื่อไหร่กลับเมื่อไหร่ที่เรากลับเมืองไทยนะคะเราก็ดำเนินการที่ประเทศไทยก็ นำเอกสารต้นฉบับแล้วก็ฉบับแปลเนี่ย ไปที่ประเทศไทยนะคะ ก็ จริงๆแล้วมีอยู่ตั้งสี่ที่เนาะที่กรมการกงสุลกองสัญชาติและนิติกรกระทรวงการต่างประเทศตรงแจ้งวัดแจ้งวัฒนะหลักสี่นะคะ อันนี้ก็คือเป็นที่ที่เรารู้จักแล้วก็มีที่ใหม่อีกนะคะ อีกสามที่นั่นก็คือ สำนักงานสัญชาตินิติกร สถานีรถไฟใต้ดิน เอ็ม อาร์ ที ที่คลองเตยนะคะ หรือว่าใครที่อยู่เชียงใหม่ก็ไปที่สำนักงานหนังสือเดินทางชั่วคราวเชียงใหม่ ถ้าใครอยู่อุบลราชธานีแถวๆนั้นใกล้ๆเราก็ไปที่สำนักงานหนังสือเดินทางชั่วคราวอุบลราชธานี หรือว่าสงขลานะคะ หนังสือ สำนักงานหนังสือเดินทางชั่วคราวที่สงขลานะคะ เพื่อให้ รับรองลายมือชื่อนะคะ ผู้ลงตราของสถานเอกอัครราชทูตณกรุงเบิร์นนั่นเองนะคะ ซึ่งเราก็ต้องมีกรอกรายละเอียดในคำร้องขอนิติกรเอกสารอีกเหมือนเดิมนะคะ พร้อมกับแนบเอกสารแปล แล้วก็บัตรประจำตัวประชาชนนะคะ แต่อันนี้ถ้าเราไม่ไม่ได้ไปด้วยตัวเองเราก็ทำหนังสือมอบอำนาจนะคะ ให้คนอื่นทำแทนได้นะคะ แต่แต่ว่าเราก็ต้องมี สำเนาบัตรประชาชนหรือสำเนาหนังสือเดินทางของเราผู้มอบกับคนที่รับมอบนำไปด้วยนะคะ เพื่อดำเนินการ ค่ะ เมื่อเราได้รับเอกสารมา จาก ที่เราไปแจ้งให้เขารับรองเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็นำเอกสารที่ได้นั้นนะคะ ไปที่อำเภอที่เรามีทะเบียนบ้านอยู่นะคะ เพื่อแจ้งเปลี่ยนสถานภาพสมรสนะคะ เป็นหย่า แล้วเราก็ต้องเปลี่ยนกลับมาใช้นามสกุลเดิมของเรานะคะ ซึ่งอันนี้ก็คือว่า กฎหมายไทยที่แตกต่างจากกฎหมายสวิสนะคะ เพราะว่ากฎหมายสวิสเขายอมให้เราใช้นามสกุลของอดีตสามีได้ แต่ของไทยทำไม่ได้นะคะ แล้วเราก็นำเอกสารนั้นนะคะ มา ทำบัตรประชาชนใหม่ ทำหนังสือเดินทางใหม่ ซึ่งจะเป็นนามสกุลเดิมของเรานั่นเองนะคะ ผลที่ตามมาก็คือว่าถ้าเราหย่าแล้วเราใช้นามสกุลของสามี อดีตสามี แล้วเราก็ได้สัญชาติสวิสแล้ว หรือว่าได้ใบอนุญาตพำนัก ซึ่งส่วนต่างๆ ตอนนี้ก็คือจะเป็นนามสกุลของอดีตสามีทั้งหมดใช่ไหมคะ แล้วก็หนังสือเดินทางไทยคราวนี้ก็คือจะเป็นนามสกุลเดิมของเรา อย่างเช่นป้าแมวไซโพผู้ก็เป็นไซโพผู้ แต่หนังสือเดินทางสวิส ของถ้าเกิดป้าแมวเปลี่ยนนะมันก็จะเป็นฮิชิ ก็คือต่างกันใช่ไหมคะ ก็คือจะเป็นคนละนามสกุล ถามว่ามีปัญหาไหมในการใช้ ในในในการใช้จริงๆไม่ได้มีปัญหาอะไร เพราะว่า เวลาเราเดินทางออกจากสวิสเราก็ยื่นหนังสือเดินทางสวิสใช่ไหมคะ เวลาเราเข้าไทยเราก็ใช้หนังสือเดินทางไทย เวลาจะออกจากไทยเราก็ใช้หนังสือเดินทางไทย เข้าสวิสเราก็ใช้หนังสือเดินทางสวิส เพราะฉะนั้นเนี่ยตรงนี้เนี่ย ก็คือเหมือนเดิมไม่ได้มีอะไรเปลี่ยนแปลง แต่ว่าอยู่ที่ดุลยพินิจของแต่ละคนนะคะว่าจะทำเรื่อง เปลี่ยนสถานภาพจากสมรสเป็นหย่าหรือไม่นะคะ จาก เรื่องที่ป้าแมวเล่ามาข้างต้นนะคะ ถึงผลดีและผลเสีย ก็ไม่ถือไม่เชิงว่าเสียเนาะก็คือผล คือความถูกต้องกับเราจะจังเฉยๆไว้ก่อนแล้วเราค่อยทำทีหลัง มันก็อยู่ที่ความต้องการของเรานั่นเองนะคะ ว่าจะเป็นแบบไหนป้าแมวให้ทางเลือกไว้ว่าเออมันเป็นไปได้แบบนี้นะ ก็ลองคิดกันดูนะคะ ค่ะสำหรับน้องที่ถามมาก็หวังว่าจะได้รับคำตอบนะคะ ส่วนใครที่ยังเป็นคู่ ตูนางหงันที่รักกันดีอยู่ก็ขอให้มีความสุขกับชีวิตคู่นะคะ ดูแลเอาใจใส่ ซึ่งกันและกันนะคะ ครอบครัวสุขสันต์กันทุกคนค่ะ สวัสดีค่ะ